ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการNaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม หนอนม่วงหนอนม่วง นี่เลยผมจะเลือก โซสีม่วงแล้วก็ตั้งชื่อว่า Grey Man <laughs> เป็นการเล่นคำระหว่าง ผู้ชายสีม่วงกับผู้ชายสีเทา โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เกมนี้มันจะเหมือนเกมไอ้ลูกบอลนะลูกบอลเมื่อก่อนที่มันฮิตกันอะ แต่นี้เปลี่ยนจากลูกบอลเป็นหนอน ผมว่าจริงๆหนอนนี่น่าเล่นกว่ามากเลยโอ้เพราะว่าไอ้ลูกบอลเนี่ย ใครเป็นตัวใหญ่นี่คือยังโกงอะโกงไงก็คือมันพอเป็นตัวใหญ่ก็แตกตัวมากินชาวบ้าน อันนี้คือเราจะกินใครไม่ได้นอกจากเราจะ หลอกล่อให้เขาชนนั่นเอง ตอนนี้ที่หนึ่งมีคะแนน18,000โอ้โหไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่เซิร์ฟนี้มี400กว่าคน แผนที่จะอยู่ล่างขวาล่างขวามือครับเป็นจุดๆๆๆเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆแล้วไปดูกันว่าผมจะขึ้น top 10 หรือเปล่า อุ้ยมีคนตายมีคนตายครับ กวาดเอ้ยโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ กวาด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 โอ้โหตัวใหญ่นี่เก็บไปหมดเลย วิธีเล่นก็ง่ายๆครับ ใช้เมาส์เล่นซ้ายขวาซ้ายขวา วิธีเพิ่มเร็วก็กดคลิกซ้าย แต่เวลาเพิ่มความเร็วหน้าตัวเราจะสั้นลงเรื่อยๆอย่าอย่าอ้าวมีคนมาชนเราเฉยเลย มีคนมาชนเราเฉยเลย หวานนะครับแบบนี้เอาเจ้าหนอนแดง เจ้าหนอนแดงไม่รอดเพิ่งเกิดมาก็เอาซะแล้ว อุ้ยหนอน rainbow หนอน rainbow ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วครับ เพื่อนๆไปเล่นที่ไหนกันบ้างอุ้ยหนอนใหญ่หนอนใหญ่ เอาเปล่าเอาโอ้โห เรียกได้ว่ารถแทบชนกันเลยทีเดียวอย่าอย่าพี่ไม่โอ้โหโอ้โห โอ้โหหอมหวานนี่ครับหอมหวานนี่ครับแบบนี้หอมหวานหอมเฮ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบชน เมื่อกี้ หนอน rainbow มาชนเราเฉยเลยมาชนเราเฉยเลยเราขึ้นมาที่82แล้วโอ้โหจะขึ้น top 10 หรือเปล่าเอ้ยมีคนตายแล้วครับ วิ่งไปเก็บวิ่งไปเก็บต้องใจเย็นๆเดี๋ยวไปชนคนอื่นเขาผมชอบตรงที่แบบคือมันมีค่าเท่ากันพวกตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรเงี้ย ตัวใหญ่ชนทีเดียวก็ตายตัวเล็กชนทีเดียวก็ตาย ตัวใหญ่จะได้เปรียบตรงที่สามารถล้อมครับโอบอ้อมล้อมตัวเล็กได้ทำให้หลอกล่อให้ตัวเล็กมาชน นี่เราจะ โอบตัวนี้ก่อน เจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋วแดงเฮ้ยจ้า3,300คือตั้งใจจะโอบตั้งใจจะล้อมไง ไม่ใช่ตั้งใจจะชนไงเข้าใจอะเข้าใจอะตั้งใจล้อมไง เฮ้ย เอาใหม่เก็บหอมรอมริบต่อไปครับ โอ้ย อีกเทคนิคนึงอาจจะไปใช้กันได้นะ ให้วิ่งตามพวกตัวใหญ่ๆนะเผื่อมันพลาดครับเราจะได้กินขี้มัน <laughs> เก็บซากมันนั่นเอง โอ้โหโห ว้าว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 เกือบแล้ว ว้าวว้าวว้าว โอ้ยจ้า จ้าโอ้โหไม่ได้แอมพี่หรอกโอ้จ้าตัวใหญ่มาโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้เขามาชนเราเฉยเลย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 โอ้โห โอ้ยโอ้ย เกือบชน อ้าวตัวนี้ตายเฮ้ยจ่าบาดจ่า คะแนนไม่ต่างจากเดิมเลย เก็บหอมรอมริบต่อไป อูเดินมันนี่รอบ3นี่วิ่งมาตั้งนานแล้วไม่เจอหนอนตัวใหญ่เลยผมจะไปเก็บตรงเขาหาไม่เจอ โอ้นี่ไง พูดแล้วก็ได้เฉยเลยแต่ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่ อู้นู่นนู่นนู่น แล้วได้เฉย สายดูดสายดูด อิ่มอิ่ม แหวกกลางไปเลยแหวกกลางโอ้โห
Quadra Kill.
ได้ตัวใหญ่แล้วได้ตัวใหญ่แล้ว โอ้กินเข้าไปโอ้จ้า กินตัวเดียวกันนี่หว่า ตัวเดียวกันตัวเดียวกันในหนูตัวเดียวกัน ก็ตายเหมือนกันก็ตายเหมือนกันก็ตายเหมือนกันแข่งว่าเออจะเอาเมื่อกี้จะไป ดักอีตัวขาวตัวแดงมาตัดหน้าเฉยเลย เกมนี้ก็ขึ้นชื่อความหัวร้อนเหมือนกันนะ เก็บความรอมริบกันต่อไปครับ เดินมา5 ปีเลยยังไม่เจอตัวใหญ่เลย ผ่านไป10 ปียังไม่เจอครับโอเคเริ่มเจอตัวใหญ่ๆแล้ว เราจะเลื้อยตามเขาไป เพื่อที่ว่านั่นไง นั่นไง นั่นไง <laughs> พูดไม่ทันขาดคำเลยกำลังบอกว่าเผื่อเขาพลาดครับเขาก็พลาดต่อหน้าเราแล้ว ตอนนี้อยู่ที่อันดับ164แล้ว ตามหาตัวใหญ่ต่อไปครับโอ้โหเจอตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ หนอนขาวหนอนขาว เอ้ามีคนมาชนเฉย โอ้ยหนอนขาวมันการเคลื่อนไหวครับ ไปแล้วแว้นแล้วช็อตแว้นนี่ แน่นอนนะแน่นอนแน่นูนแน่นูนเนี่ยเด้อ ได้คู่เลย เกรย์แมนจะไม่ย่อท้อครับจะลุยต่อไป เราจะเป็นหนอนสีเทาให้ได้ซึ่งตัวสีม่วง ใครมาตายตอนนี้ เกิดการต่อสู้เกิดขึ้นแถวนี้ครับ มีเหยื่อศพล้มตายกันโอ้โหโอ้โหโอ้โหชิบแล้วชิบแล้วออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้เอายังไงดีตอนนี้ผมออกไม่ได้เอามีคนตายมีคนตาย ออกไม่ได้ครับเมื่อกี้นี้อ๋อเก็บเก็บเก็บ ออกไม่ได้ชิปแล้วไอ้ตัวสีฟ้ามันล้อมผมครับ ไม่ why you ล้อม me bro bro why you ล้อม me bro why เราจะไม่ยอมตายครับมันจะเลื้อยจนกว่ามันจะออกไปแล้วนี่ไงออกได้แล้ว <laughs> น้องยังสั้นอยู่น้อง น้องยังสั้นอยู่ของน้องยังสั้นอยู่ยังล้อมพี่ไม่ได้หรอก ที่หนึ่งอยู่ที่ 20,000 กว่าผมอยากติดท็อป 10 มากเลยอะ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยติดเลยตายทุกทีอย่าอย่าอย่าอันนั้นนะอันนั้นนะอันนั้นนะ เขาเรียกว่าใจนิ่งครับใจนิ่งมักได้อันนั้นนะอันนั้นนะจะมาดักอีกแล้วเหรอจะไป อย่ามาทำร้ายกันสิ ตอนนี้อยู่ที่67เอ้ยอยู่ที่67แล้วครับ ยังคงดูต่อไป แบบดูต่อไปดูต่อไปดูต่อไป มองไปมาเหมือนเครื่องดูดฝุ่นกันนะ เหมือนเม็ดๆนี่คือเป็นฝุ่นแล้วก็ดูมา อะไรแบบนี้ <laughs> ผมว่าเราต้องไปกลางแมปเลยอะเผื่อจะเจออะไรของเผื่อจะเจอของดี โอ้ยเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ สุด อ้าวตัวม่วงเมื่อกี้ตายไปแล้วครับโดนวิ่งชนตัวขาว ใจต้องนิ่งครับที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง 20,000 เมื่อกี้ล่วงมาแล้วเหลือ 17,000 เราต้องขึ้นเป็น top 10 ให้ได้ จริงๆมันน่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะเกมนี้ว่าแบบสมมติแบบเรารถตัวยาวมากๆแล้ว ใครมาชนห่างเราก็ดังปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่าจะฮา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอตัดหน้านิดเดียวเองนี่คืออะไรผมไม่เข้าใจผมว่าผมรอดแล้วอะลูกตาไปชนเฉยเลย ตายประมาณรอบที่ 47,950 บาท 8 ล้านรอบเล่นมาครึ่งวันแล้วครับตอนนี้ยังไม่ได้ top 10 เลยอุ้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 ย เกิดสงครามตรงนี้เกิดขึ้นครับเกิดสงครามตรงนี้เกิดขึ้นครับเราต้องเป็น เหยื่อเก็บซากศพ เกิดสงครามตรงนี้เกิดขึ้น ตัวโมงนี้สู้ผู้ช่วยเราสีเดียวกันเลยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมาช่วยเราหน่อยเราอยากได้แต้มยังเลยไปครับหนอนดูดฝุ่น ปับตัวเขียวโดนดักด้วยสีส้มครับตังกี้ ตังกี้ตังกี้ เฮ้ยตัวขาวนี่เป็นเลื้อยไปไหนนะเอาแล้วครับเกิดสงครามครับแว้นมาแล้ว โอ้ ตัวแค่นั้นก็เอาเลย อันนี้หนอนนานาชาติเหลืองแดงดำ แวะ ตายประมาณ20ตัวแล้วครับตอนนี้ ก็ยังไม่ขึ้นท็อป 10 อยู่ดี <laughs> โอ้ยกองใหญ่กองใหญ่กองใหญ่ตรงนี้มีซากสงครามเกิดขึ้น มีซากสงครามขึ้นโอ้โหกองเบลอเลยกองเบลอเลย เฮ้ยดูเรนโบว์เก็บไปหมดแล้ว นี่ไงไอตัวเมื่อกี้ที่มันฆ่าเราหรือเปล่า นี่ จริงๆเราต้องเลื้อยตามตัวเราเองครับนี่เทคนิค เอาดิหนูเอาดิสู้กับพี่เปล่าเอาตัวนี้ก็ได้ตัวเล็กตัวเล็กก็เอาหมดครับ เรนโบว์เอาหรือเปล่าผมจะเอ้ยซากสงครามซากสงคราม ผมจะไม่เป็นคนใจเย็นแล้วจะเป็นโอ้ยจ้าจ้า จ้ากำลังจะบอกกลายเป็น คนหัวร้อน gaming มาครับตอนนี้เราเป็นหนอนแว้นหัวร้อนแล้วหัวร้อนกันดีกว่าแต่ว่าแว้นนี่คือเราต้องตัวยาวนะถ้าตัวสั้นแล้วกดแว้นนี่มันจะแว้นไม่ได้อ้าว ผมว่าผมใจเย็นแล้วนะแล้ว เขามาชนเราทำไม อุ้ยเจอหัวแล้วเจอหัวแล้วโอ้ยเมื่อกี้สีส้มเกือบชน อ้าวของดี แล้ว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 ชื่อมึงนี่หัวเราะกูด้วยฮ่าฮ่า ชื่อนี้เหมือนเยาะเย้ยคือแบบ หัวเราะใส่อะไรอย่างงี้คนไทยแน่นอนครับพิมพ์55รวมนั้นคงไม่ใช่ฝรั่งฝรั่งเขาคงพิมพ์ H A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  อะไรแบบนี้ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่จังผมว่าเรา ไปครับตามรอยตัวใหญ่นี่ไง นี่ไงมันเป็นเทคนิคเทคนิคเทคนิคตามตัวใหญ่แล้วเราก็จะได้เก็บซากสงคราม เก็บซากสงครามครับเก็บซากสงครามโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บเดียวติดอันดับ100เลย หาตัวใหญ่ต่อครับ แล้วอ้าวมีคนตาย เก็บซากสงครามครับแหวนแหวนแหวนเฮ้ยนึกว่าจะตัดหน้า เก็บซากสงคราม เกมนี้นี่ดูเดือดมากมีการต่อสู้อยู่ตลอดเวลา คนทำนี่เข้าใจทำนะผมว่าเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยแต่ก็คนก็มาเล่นกันเยอะเซิร์ฟหนึ่งตั้ง200กว่าคน <laughs> ไม่ดิ400สิดูซ้ายล่างนะครับ your rank 100 of 400เฮ้ยจ้าใจใจใจไหลกาโบเคเกือบตายแล้ว มัวแต่มองแรงอยู่ใจเย็นๆอยู่ที่105จาก474คน คนเล่นเยอะแท้หนอเฮ้ยซากสงครามหมดแต่หมดแล้ว โอ้โหเกือบชนเกือบชนเกือบชนอาจารย์เรียบร้อยครับนี่คือการล้อมกรอบ <laughs> ยอมมอบซะโดยดี งูกินหางงูเล็กกินงูใหญ่เอ้ยหนอนสิเรียกงูได้ไงล่ะผมเรียกหนอนในต้นเกม อ้าวนะเป็นการล้อมอีกแล้วเราจะตามหนอนฟ้านี่ไปครับเผื่อเขาจะเกิดซากสงครามเกิดขึ้น อุ้ยตัวขาวตายตะกี้ตัวขาวตาย ว้ายตัวสั้นนึกว่าตัวยาว ไอ้ใจละ เอ้ยจะโอ้โหอ่าฮะมีคนตายอีกครับโอ้โหนี่มันซากสงคราม รัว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  อยู่ที่47แล้ว top 50แล้วครับไม่เกินเอื้อม top 10 ไม่เกินเอื้อมอย่าเจ้าจ่อ หักลมไม่ทัน โอเคใครชอบก็ตามชื่อเว็บครับพิมพ์มาเลยเราเล่นกันดูเกมนี้ รับประกันความหัวร้อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ